สวัสดีค่ะทุกคนเนาะ มื้อนี้ยายปุ๊ Channel ก็สิพามาเบิ่งปลาเนาะค่ะ ได้ปลามาจ้ะพี่น้อง เนี่ย ปลามีแต่โตงามๆ เลยจ้า ปลาไข่เด้อเนี่ย ไอ้ว่าสิเฮ็ดหยังกินดีน้อ <laughs> เนาะจ้ะเนาะ ไปเอามาจากอ่างจ้ะ ว่าสิเอามาเฮ็ดปลาแดกอีกจ้ะพี่น้อง มากหลาย พุ้นน่ะมีแต่ไข่ ไข่เต็มท้องเลยจ้ะ หลายคัก งามคักจ้า พุ้นน่ะตัวใหญ่ๆ เลยจ้า ไผว่าเฮ็ดหยังกินดีน้อเนาะ โอ้ สะออน เนี่ย เขาเจ้าขายบ่แพงพร้อมจ้ะพี่น้อง เอาขึ้นใหม่ๆ สดๆ เลยเด้อจ้ะ เนี่ย เลยพากันมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ แต่สะออนคัก ยายก็เอามาเฮ็ดปลาแดกจ้ะ นี่ได้ปลากดมาตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าสิแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้อง ได้มาตัวเดียว <laughs> เนาะ โอ้ย เลยพามาเบิ่งค่ะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดปลา ไผว่าเฮ็ดหยังกินดีเนาะ เนาะ คันว่าแดดก็บ่แดดเด้อพี่น้องเอ้ย ครึ้มอยู่พุ้นน่ะ หลายหลาย มันหลายนะปลา แต่ว่ายายปุ๊น่ะเอาแค่ 15 กิโลเนาะ บ่มีปัญญามานั่งเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เต็มเลย หลายคักจ้ะ หลายคัก เนี่ย ยายก็ได้ปลาร้าสองไหเด้อ เนี่ย สองกระปุก เอา นี่ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เนี่ย นี่ล่ะนี่ ใกล้ๆ กันนี่ล่ะนี่ เพราะว่ายายเฮ็ดเองเนาะ นี่ จะครบปีแล้วเด้อจ้ะทุกคน เนี่ย <laughs> เนาะ จะครบปีแล้ว มาเบิ่งนำกันว่ายายสิเฮ็ดแบบใดแหน่นี่ ว่าสิเฮ็ดเอาไว้ถ้านึ่งแหน่นี่ล่ะ ความคิดพี่น้อง ยายว่าสิเอาไว้ถ้านึ่ง เนี่ย ตัวใดไข่ๆ เนาะ ตัวใดไข่ๆ คือจั่งซี้เนี่ย ยายก็สิบั้งๆๆๆ นี่มันมีไข่เต็มท้องเนาะ นี่ ยายอยากกินนึ่งปลาขาวว่าซั่น นี่ ยายก็ได้ เอามานึ่ง ใส่ผักหลายๆ เนาะค่ะเนาะ เนี่ย โอ้ย ได้ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ เนี่ย คลิปนี้ยายก็คือสิขอจบแค่นี้เนาะค่ะ อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจนจบคลิป ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ คนเดียวเนาะ มืออาจจะจับข้าวจับหยังจับโทรศัพท์จั่งซี้เนาะ คลิปนี้ยายก็ขอจบแค่นี้ เอาไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าว่ายายสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะจ้า ลุ้นๆ ไปนำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ